จะเอ๋ ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยแหละต่างประเทศอ่ะมาหุมพอก็น้องแร็พเตอร์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาหุบกันยามเช้าเพียงเนาะ น้องแร็พเตอร์ก็ตื่นก่อนหมู่เนาะลุงเนาะ <laughs> สบายดีป่าลุงไหม สบายดีป่าลุงลุงเนาะ น้องแร็พเตอร์มารายงานตัวแล้วเห็นหุ่งแล้วนะพี่น้องเนาะ <laughs> แร็พเตอร์ แร็พเตอร์ อืม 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 เออ เลย ยันยังลูก เลย ว่าหยัง ลูกว่าหยัง ไอ้ ไอ้ลูกว่าหยัง ลูกว่าหยัง หัดตาดู ลูกว่าหยัง อืม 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 จ๊ะเอ๋ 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 ว่าหยังลูก ลูกว่าหยัง ลูกว่าหยัง เยี่ยมหยังลูก เติมหยังแต่เช้าฮะ ลูกจมหยัง เออเด้อเด้ออืม อืม อืม น้องแร็พเตอร์คนหู้เนอะลูกเนาะ แร็พเตอร์คนหู้อะลูก อะแร็พเตอร์คนหู้เนอะลูกเนาะ อะแร็พเตอร์คนหู้นี่นะ อืม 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 อันนั้นไปกันนู่นนี่นะอันนั้นไปกันนู่นนี่นะ จ๊ะเอ๋ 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 อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแร็พเตอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแร็พเตอร์ เออเดี๋ยว Good morning น้องแร็พเตอร์ Good morning Good morning เลย เลย ปลุกพ่อไหม ปลุกพ่อไหม ทำไมพ่อไม่ตื่น เดี๋ยว บ่เป็นพ่อไม่ตื่นน้องแร็พเตอร์ตื่นแต่เช้า อืม อืม อืมอืม เหลืองอะไรแบบนี้ วันจะแพงกระถ่ายนะแต่มันเหลืองไปหน่อย อันจะมาสีเหลืองอีกบุจักนี่น้องแร็พเตอร์ก็ไม่ได้เอาลงแล้ว แก้มของหมานี่นะปากของหมานี่นะดังของหมานี่นะ อารมณ์ดีอยู่ลูก บ้า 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 ฮะ นี่ เดิมยังเลย เดี๋ยว เดี๋ยว อืม อืม อืมอืมอืม ดังสำปึงเถอะ ฮะ บัดโมดังปึงเลยลูกเนี่ย <laughs> ลูกดังปึงเลยลูกบัดโมเลยลูก อ่ะ มันยันเก่งนะ อะเดย อะเดย อะเดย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  อะเดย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  อะเดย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 อะเดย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  อะเดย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  แล้วตัวสินอนบ่ลูก นอนบ่ นอนอีกบ่ นอนอีกบ่ นอนอีกบ่เนาะ นอนอีกบ่ลูก ลูกแร็พเตอร์เห็นหุ่งแล้วนะลูกนะตาโลแล้วเห็นหุ่งแล้วนะลูกนะเห็นหุ่งแล้ว นะลูก เห็นหุ่งแล้ว อาแร็พเตอร์เห็นหุ่งแล้วนะลูกนะ ไอเพลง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  ไอเพลงน้องแร็พเตอร์ดิ ไอแร็พเตอร์คนหูนี่นะ นะลูกนะ ไอ ไอแร็พเตอร์คนหูนี่นะ จ๊ะเอ๋ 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 ไอคนหูของแม่นี่นะลูกนะ นี่ นี่ลูก นี่ นี่นี่นี่มันนอนบ่ มันนอนบ่แม่แม่อยากนอนนะ ลูกหาตื่นเช้าโพดเลย ตื่นเช้าโพด แม่ก็อยากนอนเลย เนาะ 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 แม่นบ่ ตื่นตื่นมาออกกำลังกายบ่ลูก อืม ตื่นมาออกกำลังกายบ่ลูก บ่ โอ้ ไอ้หยัง ไอ้หยัง ออกกำลังกายบ่ลูก หนึ่งจ้องจำจี้บ่ลูกบ่ หนึ่งจ้องจำจี้เนาะลูกเนาะออกกำลังกายเนาะอืมอืม อืม อืม เนาะ อีพ่อยังบ่ลุกซ้ำ อีพ่อเมื่อย ลุกเช้าแล้วเมื่อยนะลูกเนาะ ไอ้แร็พเตอร์พอลุกแต่เช้าๆลูกเนาะ ฮะ ไอ้ลูก ไอ้แร็พเตอร์พอลุกมาแต่เช้าๆลูกเนาะ ลุกมาหยังลูก ลุกมาหยัง บ่ ลุกมาหนึ่งข้าวบ่ ฮะ อืม ไปไปดังไพ่หนึ่งข้าวไป ไปดังไพ่หนึ่งข้าวไป <laughs> ไป ไป ไปดังไฟหนึ่งเขาไป ไปดังไฟหนึ่งข้าวให้พ่อกับแม่กินนะลูกเนาะ นะลูกเนาะ อ่ายัง น่ะยัง ไปดังไฟให้พ่อกับแม่กินไปดังไปหนึ่งข้าวพ่อกับแม่กินนะลูกเนาะ น่ะไปบ่ ไปบ่ ไหนมาเลยเห็ดเห็ดกินให้แม่กินเด้อ ดังไฟหนึ่งข้าวเด้อ นะลูกเด้อ เออเออ อืม อืม น่ะ น่ะ ไอ้แรปเตอร์ ตื่นมาเล่นกับแม่แล้วนะ แม่อยากนอนนี่เลย อยากนอน แม่อยากนอน แม่อยากนอน แม่อยากนอนลูกเอ้ย ลูกก็นอนเลยลูก กินนมนอนวะ มา หรือลูกอยากไปเนี่ย คือฉันไม่อยากนอนหรอกนะลูกนะไม่ได้อยากไปเนาะ นั่นลูกหันติ้งติ้งลูกนะปูนปูน หันติ้งติ้งลูกเนาะ ไอ้แรปเตอร์ใกล้สิฮอดสองเดือนแล้วนี่นะนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ใกล้สิครบสองเดือนแล้วนะลูกเนาะ เดี๋ยวลูก นะ แม่ก็ไปซักยาเลยนะลูกแม่ก็ไปซักยาซักยาที่ขานี่จุ๊บจุ๊บลูกเนาะ อ่ะ ซักจุ๊บจุ๊บนะลูกซักจุ๊บจุ๊บนะลูกเนาะ จุ๊บแล้วเจ็บเลยบัดนี้เลย เจ็บได้บัดนี้ซักในขาเลยลูกบัดนี้เมื่อกี้นี่ซักในแขนบัดนี้ก็ซักในขานะลูกเนาะ ไอ้แรปเตอร์คนเก่งไอ้แรปเตอร์บ่หายนะลูกเนาะ ไอ้แรปเตอร์คนเก่งไอ้แรปเตอร์เนาะ ไอ้แรปเตอร์คนเก่งบ่หายนะลูกเนาะ ขาก็บักใหญ่ หน้าก็บักใหญ่ตีนก็บักใหญ่ ไหนไม่ไปลูก ไหนไม่ไปเลย เด้อ ไหนไม่ไป อะไร อะไร นอนปะ นอนปะ อือปะอือปะลูก อือเลยนะ อือเลยนะ บ่ ยิ้มไหมยิ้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 มให้ป้าลุงไหม ยิ้ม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  ยิ้มนะแม่ อยากกินนมเลยสิ เบิ่งลอง อืมอืมอยากนอนนะ กินหลายๆลูกนมอย่าจันเนาะ กินแล้วก็นอนนะจ๊ะ อย่ายันแม่ตัว น้องแร็พเตอร์ก็ตื่นเช้าโพดเนาะน้องเนาะ นะลูกเนาะ แม่ก็ยังนอนเลย แอะเบิดคืน เป็นแม่ลูกอ่อนทำใจมั้งเนาะนอนก็บ่อยากอิ่มพี่น้องเอ้ย คันหู เป็นแม่ลูกอ่อนนี่ทำใจนอนก็บ่อยากอิ่มนะลูกเนาะ แม่นบ่ลูก แม่นบ่ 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 แม่นบ่แม่นบ่ กินนอนนะลูกเนาะนอนต่อนะลูกเนาะ เพื่อไม่เฒ่าจะบอกให้ไปเฮ็ดสำมะโนครัวบ่ นั่นนี่ เอาแร็พเตอร์เขานำนะลูกเนาะสำมะโนครัวนะลูกเนาะ ซื้อแท้ไอ้แร็พเตอร์กะอิทธิพรนะลูกเนาะ ท้าวอิทธิพรเนาะ มันบ่ลูกเพราะว่าชื่อกะ ชื่อพ่อเพิ่นเริ่มต้นด้วยอินนะเพียงเนาะก็เลยเป็นอิท แล้วก็ทิศนี่ก็เป็นวันเกิดของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พรนี่ก็ พรอันประเสริฐเด้อพี่น้องเนาะ อิทธิพรนะท้าวอิทธิพร สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงเร็ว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 สบายดีปะลุงสิปิดคลิปแล้ว สบายดีสบายดี สบายดี สบายดีอืมสบายดีเด้อ เด้อนี่เนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ได้มาหลินกับน้องแร็พเตอร์แต่เช้านะพี่น้องเพิ่นก็เห็นหุ่งแล้วตื่นมาแล้วก็แนมหันแนมนี่ เห็นแม่แล้วก็ให้นะเนาะ นั่นเด้อลูก เอ้ยตื่นมา นั่นปะ เห็นหุ่งแล้วนะพี่น้องเนาะน้องแร็พเตอร์กันเนาะ เห็นพ่อกับแม่แล้วนะพี่น้องเนาะ เด้อ อะเด้ออะเด้อ อะเด้อเด้อเด้อ เด้อ เด้อ อืม สะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วเด้อเนาะกับน้องแร็พเตอร์เนาะ น้องแร็พเตอร์ยังบ่ยอมนอนเนี่ยยังสิดนอยู่เนาะ เพิ่นถูกก็บ่ยอมนอนนะลูกเนาะ สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย goodbye ลูก บ๊ายบายบ๊ายบาย นะ โดย วันนี้ก็ได้มาหยอกกับน้องแร็พเตอร์นะเนาะอืม หอบหอมเอาน้องแร็พเตอร์เข้าไปอยู่ในดวงใจของป้าลุงในเด้อเนาะฝากน้องแร็พเตอร์แน่ นะลูกนะ อ่ะสุดท้ายนี้น้องแร็พเตอร์กับสาวแพงก็ขอขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะเพียงเนาะป้าลุงที่เขามากดไลค์กดแชร์นะเพียงเนาะเขามาเบิ่งคลิปสาวแพงด้วยที่บ่ขามโฆษณา ถ้าสาวแพงเหตุผิดพลาดประการใดนะเพียงเนาะว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะเพียงเนาะ อ่ะถ้า เหตุคลิปออกมาบ่ดีพอก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ อ่ะปิดท้ายนี้ก็ ขออวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะลูกเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีอ่ะคลิปนี้ก็น้องแร็พเตอร์ก็ กราบสบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย